ที่ท่านกรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานในวันนี้ สำนักวิจัยและพัฒนาเอกชน คณะครูที่ปรึกษานักเรียนนักศึกษาเจ้าของผลงานนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่
ของท่านประธานภาค นะครับ แล้วก็ท่านผู้บริหารสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะ
อันนี้อะไรลูกกระท้อนไม่ใช่
ไม่ใช่ครับอันนี้ลูกมะตาด
อันนี้ใช่ไหมสีที่เกิดขึ้น สีตัวนี้สีเหลือง
หนึ่งสองสาม ครับ
ถ่ายวีดีโอแป๊บนึงครับ
วิดีโอนะครับ
ห
หมดเลยเนี่ย
อันนี้ต้นทุนเท่าไหร่
ใช่ครับผมจากการแข่งขันเนี่ยมีชื่อเด็กไว้แล้วแต่ว่า
ลองค่อยเสีย
เราน้ำหนักได้ถึง2,000
มัน คือตัวนี้ใช่ไหมสิ่งที่เราทำที่เราคิด
ค่ะเรียบร้อยนะคะขอบพระคุณนะคะท่านแขกผู้มีเกียรติและก็ท่านผู้บริหารนะคะเช่นกับคณะครูนะคะ คณะครูนะคะร่วมกันถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีค่ะ แล้วก็ขอเชิญตัวแทนนักเรียนอยู่ด้านล่างนะคะท่าน และชุดต่อไปนะคะภาพชุดสุดท้ายนะคะก็ ค่ะหลังจากที่บันทึกภาพผลการตัดสินนะคะณตึกอำนวยการชั้น 2 ด้วยนะคะ
นะครับขึ้นถ่ายภาพพร้อมกันบนเวทีเลยนะครับขอเรียนเชิญครับ
ค่ะท่านผู้อำนวยการที่ยังเหลืออยู่นะคะขอเรียนเชิญพร้อมกันในเซตที่ 2 เลยนะ
ขายของ600ค่ะได้ อร่อยค่ะ ฮะ
นะคะขออนุญาตนะคะ
ทีมทาโกะค่ะ เป็นบอร์ดเกมตลกค่ะ อันนี้จะเป็นภาพ มาตั้งแต่วัน